สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับนิเนาะ วันนี้ก็เป็นการฉายแสงที่3นะคะ ก็อันนี้เสร็จแล้วเนาะ ฉายประมาณ 5 นาที 2 ท่า เพราะว่าการหายใจรอได้เนาะ ทีนี้ก็ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ กำลังจะไปหาอะไรทาน เพราะว่า ยังไม่ได้ทานข้าวเลย นะคะ ก็เดี๋ยวทานข้าวก่อนกลับบ้าน อาการวันนี้ก็มีเริ่มมีอาการระคายเคืองตรงบริเวณ รักแร้ด้านซ้ายเนาะ ค่ะ ก็ อาจจะเป็น side effect ของการฉายแสงเนาะ ก็อากาศมันร้อนด้วยนะคะ มันก็จะมีบ้าง เนาะ แต่ว่าไม่ได้มาก มันมีแบบ จี๊ดๆตรงบริเวณแบบ ตรงใต้รักแร้ตรง ระหว่าง ที่เป็น ข้อพับ ใต้รักแร้ ก็เดี๋ยวเราจะกำลังจะมาทานข้าว หาข้าวทานอยู่ค่ะอันนี้ก็เป็น บรรยากาศโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ ก็ค่อนข้าง เงียบค่ะ สงบ เดี๋ยวเรามาทานข้าว เท่าไหร่คะ มาทานข้าวนะ เย็นค่ะ ค่ะ รับค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า อาหารเรามีอะไร สั่ง กะเพรารวมมิตรทะเลไปนะคะ ระหว่างนี้ก็ รอกับข้าวเนาะ ปากแห้งนะคะ จากเอฟเฟกต์ของคีโมบำบัด แล้วตรงนี้ก็เป็นแผล คือเล็บมือ อันนี้นิ้วมือนะคะ จาก side effect ของคีโม ซิโรอะไรอะ ซิโรดา ชื่อยานะคะ ยาทาน 6 คอร์ส ก็คือ 6 เข็ม แล้วก็คือทุกๆ3 อาทิตย์รับยา นิ้วก้อยนี่หลุดไปแล้วนะ อันนี้เนื้อใหม่กำลังขึ้น ก็ต้อง ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรามาทานดูหน้าตาอาหารกัน กับข้าวเรามาแล้วนะคะ ทานอยู่ที่ร้าน ฟู้ดคอร์ทตรง โรงอาหารของภรรยานะคะ เก่ากับนะคะกะเพรา ร้านนี้ ร้านประจำค่ะมาทีไรก็ต้องได้ทาน <laughs> ไม่รู้จะไปทานที่ไหนก็ แอร์ด้วยเนาะ จะได้ไม่ร้อน เดี๋ยวเรา มาทานกันเลย โอเคค่ะ ก็ วันนี้ก็ผ่านไปอีกวันนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ก็จะมาอัปเดตอาการให้ฟังอีกทีเนาะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ